สนับสนุน ให้พี่น้องชาวอสมที่มีเป็นล้านคน ที่เขาเสียสละทุ่มเททำงานให้กับสังคม ได้มีค่าตอบแทนเดือนละหกร้อยบาท วันนี้ชาวอสม หกร้อยบาททุกเดือนหกร้อยบาททุกเดือนนี่ก็เป็นผลงานของพวกเราถูกใจไหมครับขอเสียงหน่อย พี่น้องครับ ผมยืนยันแล้วว่าทุกเรื่อง เราทำเพื่อประชาชน ทุกเรื่อง เราเสนอเป็นความสุขของพี่น้องประชาชน ประกันรายได้คือกลุ่มของชาวไร่ชาวนา พี่น้องชาวอสมคือกลุ่มของบุคคลที่ทำคุณงามความดี ให้กับสังคม เราร่วมรัฐบาลมาสองปีกว่า เสนอแนวทางให้พรรคแกนนำรัฐบาล ผลักดันสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อวันนี้คนหกล้านกว่าคน นั่นก็คือผู้สูงอายุ วันนี้ผู้สูงอายุที่ได้เงินเดือนละห้าร้อยบาทห้าร้อยบาททุกเดือน อบต.นายกที่จ่ายทุกเดือนทุกเดือนนั้น ดูแลผู้สูงอายุเป็นอย่างดี ก็เพราะผลงานนโยบายของพวกเราพรรคภูมิใจไทยที่ทำให้ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพคนละห้าร้อยบาทถูกใจไหมครับถูกใจขอเสียงอีกที พี่น้องที่เคารพครับ ซึ่งความจริงเราทำหลายเรื่อง ไม่ว่าแนวทางในการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันนั้นพอเราเสนอ ในสังคมก็สะท้อนบอกว่า พวกเราเนี่ย เข้ามาเพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตัวเอง เราก็ยืนยันว่าเราต้องการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเป็นประโยชน์ของบ้านเมือง สุดท้ายวันนี้เป็นไงครับ รัฐธรรมนูญก็แก้ไขแล้ว พอแก้ไขเสร็จก็ยุบสภาก็เลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร นี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเรานำเสนอทั้งหมด ผมจึงเรียนพี่น้องทั้งหลายที่มาประชุมกันวันนี้ เราเดินทางวันนี้ผมขอยืนยันว่าการเลือกตั้งวันที่สามกรกฎาคมนี้ พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำ และกล้าทำเพื่อคนไทยทุกคน ผมจึงยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่า เราจะถูกกล่าวหา ถูกโจมตีใดๆเราทนได้ แต่วันนี้ถ้าอะไรที่เราทำแล้ว ทำเพื่อคนจน และให้คนจนมีความสุข เราจะเจ็บปวดสักเพียงใดถูกกล่าวหาเพียงใดเราจะทำเพื่อคนจนพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ การเลือกตั้งวันที่สามกรกฎาคมนี้ เป็นวันที่พี่น้องจะได้ตัดสินใจ วันนี้เดินทางมาหลายจังหวัด มาโคราชก็มาก พี่น้องฟังพวกผมวันนี้ เดี๋ยวจะมีอีกหลายคนครับ มาพูดถึงแนวทางวิธีคิดว่าเราจะทำอะไรให้กับประชาชนบ้าง แต่ผมยืนยันว่าการคิดของคนในพรรคภูมิใจไทย ที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนนั้น เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดเราทำได้ และเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดนั้น หากพี่น้องประชาชนได้ให้โอกาสพวกเราแล้ว จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมาก เพราะวิธีคิดของพวกเรานั้นต่างกับวิธีคิดของพรรคการเมืองหลายๆพรรค เราไม่สร้างหนี้ เราไม่เพิ่มหนี้ให้กับพี่น้องประชาชน แต่นโยบายของพรรคภูมิใจไทยนั้น เราคิดที่จะลดรายจ่ายให้พี่น้อง และจะสร้างรายได้ให้กับพี่น้อง ทุกนโยบายของพวกเรานั้นผมยืนยันครับว่า เป็นการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างเงินให้กับพี่น้องประชาชน เมื่อสักครู่ท่านหัวหน้าพรรคท่านชวรัตน์ท่านกล่าวยืนยันชัดเจนแล้วว่าแนวคิดของพวกเรานั้น เราจะดูแลพี่น้องประชาชนคนที่เป็นรากหญ้า เราจะให้พี่น้องประชาชนคนที่เป็นกลุ่มรากหญ้า ที่เป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศ ได้ลืมตาอ้าปาก ได้มีความเข้มแข็งของอาชีพ เพื่อคนเหล่านั้นเขาจะได้บทหนี้แล้วเขาจะมีความสุข ฉะนั้นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยทั้งหมด ที่วันนี้พี่น้องทั้งหลายเดินทางออกมาจากบ้านเป็นหมื่นๆคน ฟังพวกผมเสร็จ กลับไปบอกญาติ บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าสามกรกฎาคมนี้ ช่วยกันเถอะครับพี่น้อง ออกจากบ้านแล้วรวมพลังกันเข้าคูหาเลือกเบอร์สิบหกทั้งคนทั้งเบอร์เข้าไป ถามว่าพี่น้องประชาชนจะได้อะไรล่ะ จากการตัดสินใจของพี่น้องประชาชน พี่น้องทั้งหลายครับ ผมเรียนเบื้องต้นแล้วว่าวิธีคิดของพวกเรานั้นเราไม่สร้างหนี้แต่เราจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน ประการที่หนึ่ง เราจะเริ่มจากการลดรายจ่ายของพี่น้อง นั่นก็คือเรื่องของของแพง วันนี้เราจะมีการลดภาษีมูลค่าเพิ่มลง สองเปอร์เซ็นต์ พี่น้องประชาชนเคยถูกเรียกเก็บ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายอะไรก็ตาม เริ่มจากน้ำมันรถวันนี้เติมไปหนึ่งร้อยบาท พี่น้องชัดเจนที่สุดครับ เก้าสิบสามบาทนั้นคือน้ำมันอีกเจ็ดบาทคือภาษีมูลค่าเพิ่ม แก๊สหุงต้มสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะมีการปรับภาษีลงอีก สองเปอร์เซ็นต์ พี่น้องจะประหยัดเงินจะทำให้สินค้าราคาถูก เราจะมีเงินกองทุนที่ดูแลพี่น้องประชาชนภาคเกษตรกร วันนี้เรามีโครงการประกันรายได้เกษตรกรแล้ว ต่อไปเราจะมีกองทุนประกันราคาสินค้า เพื่อให้มีความมั่นคงกับพี่น้องประชาชน เราจะเริ่มจากการประกันราคาข้าวเปลือก ข้าวเปลือกของพี่น้องประชาชน เราเป็นรัฐบาลต้อง สองหมื่น บาทต่อตันเอาไหม เอากลับไปบอกพี่น้อง ช่วยกันลงคะแนนให้กับพวกเรา พวกเรานั้นมีสามสิบสามเสียงเดิม วันนี้พี่น้องต้องการเห็นนโยบายเหล่านี้เป็นจริงเลือกพวกเราเข้ามามากๆเอามาแปดสิบเก้าสิบคน แล้วให้พวกเราไปเป็นรัฐบาลทำให้ ผมมั่นใจว่าพี่น้องสิ่งที่เราพูดเรากล้าทำเพื่อพี่น้องประชาชน เราจะมีนโยบายอีกมาก กองทุนสวัสดิการให้กับผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม วันนี้พี่น้องประชาชนกลุ่มอสม ได้เดือนละหกร้อย ยังมีกลุ่มพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตรีแม่บ้าน ตำรวจบ้านอปพร และอีกหลายๆกลุ่มที่เขาทุ่มเท เขาเสียสละ ทำงานให้กับประโยชน์ส่วนรวม วันนี้พรรคภูมิใจไทยเราจะประกาศความเสมอภาค ให้กับพี่น้องประชาชนที่ทำคุณงามความดีให้กับสังคมโดยมีค่าตอบแทนหกร้อยบาทเช่นอสมเหมือนกันพี่น้องครับ ฉะนั้นกลุ่มแม่บ้านทั้งหลายที่มาในนี้จงพร้อมใจกันครับเลือกพวกเราไปทำงานและพวกเราจะดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด จริงๆยังมีนโยบายอีกมากมายที่จะดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถนนปลอดฝุ่น เรื่องของแหล่งน้ำเข้าไร่นาของพี่น้อง ก็จะมีบุคคล ที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเข้ามาดูแลรับผิดชอบและพูดคุยกับพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้ เป็นเวทีแรกของภาคอีสาน ผมเรียนพี่น้องแล้วว่าจุดนี้คืออำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา พี่น้องประชาชนชาวอีสาน เวลาที่เขาเดือดร้อน เวลาที่เขามีปัญหา เขาจะรวมตัวกันเข้ากรุงเทพเขาก็จะผ่านเส้นทางนี้ก่อน เขาก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ก่อน เพื่อพวกเขานั้นจะได้ร่วมกันคิด ร่วมกันต่อสู้เรียกร้องผลประโยชน์ของพวกเขา ฉะนั้นวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของพรรคภูมิใจไทย ที่มีนโยบายจะดูแลพี่น้องประชาชนคนลากหญ้าคนยากคนจน เราจึงเริ่มต้นเวทีปราศัยที่จุดนี้ก่อน แล้วเราจะเคลื่อนไปในจังหวัดภาคอีสานทุกจังหวัด เพื่อจะบอกพี่น้องประชาชนชาวรากหญ้าว่า เลือกเบอร์สิบหก พรรคการเมืองที่กล้าพูด พูดจริงและทำจริง นี่คือสิ่งที่ผมขอเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพ สำหรับพี่น้องประชาชนชาวโคราชทั้งหลายครับ วันนี้โคราชมีสิบห้าเขต พวกเราทุกคนพร้อมเพรียงกันลงครบทุกเขตเลือกตั้ง ขอฝากพี่น้องชาวโคราชด้วยความเคารพ พี่น้องชาวโคราชเคยใช้บริการเลือกพรรคการเมืองมาหลายพรรค วันนี้ให้โอกาสพวกเราครับ พรรคภูมิใจไทยมารับใช้พี่น้องประชาชนชาวโคราชทั้งจังหวัดที่ครับพี่น้อง เรานั้นพร้อมกันทุกคนครับ ล้วนแล้วแต่เป็นคนพื้นที่คนท้องถิ่นเป็นนักการเมืองที่รู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ทุกเขตเลือกตั้ง เรามุ่งมั่นตั้งใจจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชฉะนั้น วันที่สามกรกฎาคมนี้ ขอโอกาสขอแรงใจนะครับพี่น้องอยากได้นโยบายที่ผมประกาศทั้งหมดนี้เป็นจริงก็ขอให้พวกเรานั้นมอบความไว้วางใจเลือกเบอร์สิบหกทั้งคนทั้งพรรคพร้อมไหมครับพี่น้องครับ ขอดังๆอีกทีพร้อมไหมครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ครับ พี่น้องครับ อยากให้บุญจงวงศ์ไตรรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการไหมครับ ถ้าอยากได้ เลือกเบอร์สิบหกยกจังหวัดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่น้องที่ไม่ได้อยู่บริเวณด้านหน้าที่อยู่ด้านหลังนะครับ นับ จากวินาทีนี้เป็นต้นไป เราจะนำเสนอนโยบาย ที่ภูมิใจไทย กล้าที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ข้างหลังนะครับอย่าพลาดโอกาสดีๆหาที่เหมาะๆเห็นจอชัดๆนะครับ และพี่น้องครับ เชิญพบกับ นโยบายของพรรคภูมิใจไทย ที่ จะทำให้กับพี่น้องประชาชนเชิญครับ
ถ้าเราลดภาษีลงมาได้ใช่ไหมลดลงมาได้รายรับเราก็จะได้มากขึ้นไปอีกหน่อย เพื่อจะไปใช้ทางครอบครัวได้
เท่ากับว่าอะไรอะไรก็ลดลงหมดเลยนะ น้ำมันก็ลด แก๊สก็ลด ค่านมลูกพี่ก็ลดลงไปด้วย
เอาแค่สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็สุดยอดแล้ว
ของมันขึ้นไปเนี่ยใช่ไหมค่าใช้จ่ายเราสูงขึ้นพอค่าใช้จ่ายเราสูงขึ้นเราก็ไม่พอมาจุนเจือกับครอบครัว
สองเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าเยอะอยู่นะ ผมเติมแก๊สทุกวันวันละห้าร้อยปีหนึ่งผมก็ลดได้สามพันหก แล้วไหนจะสินค้าอื่นๆอีกต้องซื้อต้องใช้ทุกวันผมว่าประหยัดไปเยอะจริงๆอ่ะ
ถึงผมจะเรียนมาน้อยนะครับ แต่ผมก็คิดว่า มันก็คงดีกับคนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกผมอะครับ อย่างผมเติมน้ำมันไปร้อยนึงเนี่ย ผมก็จะได้ลดละสองบาท ปีหนึ่งปีหนึ่งนะครับ รวมแล้วอ่ะช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะครับพี่
ท่ามกลางวิกฤตสินค้าราคาแพงขึ้น ไม่มีใครคิดจะทำให้สินค้าลดราคาลงมา และมีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆ พรรคภูมิใจไทยนึกถึงความเดือดร้อนของพี่น้องคนไทย จึงได้ทุ่มเทค้นหาแนวทางเพื่อจะช่วยแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน จึงได้พบคำตอบที่ตรงเป้าหมายมากที่สุด คือลดภาษีมูลค่าเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ หากมีการลดภาษีมูลค่าเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ประชาชนจะซื้อของในราคาถูกลง และส่งผลให้มีกำลังจับจ่ายใช้สอย สินค้าและบริการมากมายอย่างทันทีทันใด การลดภาษีมูลค่าเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ เป็นนโยบายที่ประชาชนจะได้รับประโยชน์กันทั่วหน้า ได้ความเสมอภาคกันทุกคน ไม่ว่าจะมีรายได้น้อย ปานกลาง หรือรายได้สูง ก็จะได้รับประโยชน์เท่าเทียมกัน
ถ้าลดแวตสองเปอร์เซ็นต์ ของทุกอย่างในเนี้ย ก็จะถูกลง คนไทยทั่วทั้งประเทศอ่ะ ก็จะได้มีผลประโยชน์ร่วมกัน
ผมเติมน้ำมันร้อยหนึ่งผมได้น้ำมันจริงๆแค่เก้าสิบสามบาท ถ้าลดแวตลง สองเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะได้น้ำมันจาก เก้าสิบสาม บาท เพิ่มเป็น เก้าสิบห้า บาท ลดภาษีมูลค่าเพิ่ม มันดีตรงนี้แหละ มีรัฐบาลชุดไหนกล้าทำบ้าง กล้าไหม มีใครกล้าทำ
ลดภาษีมูลค่าเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ของถูกลง คำพูดทั้งหมดมิใช่เป็นเพียงลมปาก แต่สามารถทำได้จริง จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องคนไทยดีขึ้น เลือกเบอร์ สิบหก พรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำ กล้าทำให้คนไทย
พี่น้องครับ ลดแวต สองเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นนโยบายแรกที่อยากจะบอกกับพี่น้อง ว่าเราจะทำให้ พี่น้องครับ พรรคการเมืองบางพรรคก็มีแนวนโยบายในเรื่องของการ แก้ปัญหาเรื่องภาษี เช่นว่า จะลดภาษีให้กับบรรดาบริษัท นิติบุคคลต่างๆ บ้างก็บอกว่า จะลด ให้กับผู้ที่ เสียภาษีเงินเดือนเงินเงินเดือน ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา พี่น้องถามตัวเองเถอะครับว่า ตัวเองเป็นเจ้าของบริษัทอยู่บ้างไหม ไม่มีครับ ท่านรับเงินเดือนต้องจ่ายภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็ไม่มี พวกเราอยู่ที่นี่ ไม่ได้รับประโยชน์จากนโยบายของบางพรรคการเมือง แต่พรรคภูมิใจไทยเรา เราเห็นว่าในภาวะเศรษฐกิจที่มีปัญหาอย่างนี้ เราจะช่วยแก้